เรามาดูลักษณะพิมพ์ทรงและเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แบบเกศทะลุซุ้มมีหูหนึ่งข้างองค์นี้กันนะครับ เนื้อพระเราจะเห็นว่ามีคราบหินปูนปกคลุมโดยทั่วไป เราจะมาดูว่ามีรายละเอียดลักษณะพิมพ์ทรงและเนื้อหามวลสารภายใต้กล้องขยายกำลังสูง ว่ามีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
Ready, go. One, two, three.
ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูลักษณะพิมพ์ทรงของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์ทรงพระประธานองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่ เป็นแบบเกศทะลุซุ้มนะครับ ก็จะเห็นเกศทะลุซุ้มออกไปเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ จะมีความแตกต่างจากพิมพ์เกศทะลุซุ้มที่ เป็นพิมพ์พระที่เป็นพิมพ์ นิยมหรือว่าที่พบเห็นโดยทั่วไปในนิตยสารครับ องค์นี้จะเห็นหูด้วยลางๆหนึ่งข้างนะครับ เห็นกรอบกระจกชัดเจนนะครับ ตัวองค์พระเนี่ยเห็นคราบหินปูนปกคลุมอยู่ทั่วเต็มองค์เนื่องจากว่าองค์พระเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้นะครับ ไม่ได้มีการนำมาแขวนใช้แต่ประการใด ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวองค์พระนะครับไม่มีการแตกลายงานนะครับ แต่การปาดก็จะเห็นร่องรอยการปาดของตัวเนื้อพระนะครับ เห็นเป็นร่องยุบ ไม่หลังก็ไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปส่องดูภายใต้กล้องขยายกำลังสูงครับ จะดูว่ามีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูขนาดขององค์พระนะครับ จะเห็นว่าองค์นี้นะครับจะมีความกว้างประมาณ 2.55 เซนติเมตรนะครับ มีความสูงหรือความยาวประมาณ 38 เซนติเมตร ก็จะเป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงมาตรฐานของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่โดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีความกว้างและความยาวอยู่ในช่วงนี้นะครับ เรานำพระนะครับมาเปรียบเทียบขนาดนะครับกับพิมพ์ใหญ่แบบต่างๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของตัวองค์พระเนี่ยก็จะมีขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีบางองค์เท่านั้นที่มีขนาดความกว้างประมาณ 2.4 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดพิมพ์พระนะครับ ส่วนความสูงหรือความยาวเนี่ยก็จะมีความสูงความยาวอยู่ในช่วงประมาณ 37 ถึง 38 เซนติเมตรนะครับ ส่วนองค์นี้ที่เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันครับ ก็จะมีความสูงประมาณ 39 เซนติเมตร ก็จะเห็นว่ามีความสูงมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 0.1 เซนติเมตร องค์ที่เรานำมาแสดงก็จะมีความกว้างประมาณ 2.55 เซนติเมตรนะครับ มีความสูงหรือความยาวประมาณ 38 เซนติเมตร ก็จะอยู่ในขนาดถัวเฉลี่ยของพระสมเด็จวัดระฆังโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีความกว้างและความยาวเฉลี่ยอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ เรามาดูจุดสังเกตที่สำคัญของพระพิมพ์ใหญ่องค์นี้กันนะครับ เราจะเห็นว่าพระพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ ก็จะมีคราบฝ้าหรือว่าคราบสีขาวนะครับ ที่เป็นคราบของแคลเซียมออกไซด์เนี่ยปกคลุมอยู่ทั่วองค์ เห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ ตัวองค์พระเห็นกรอบกระจกหรือว่ากรอบบังคับตัดพิมพ์ชัดเจนทั่วทั้งองค์พระนะครับ เราก็จะเห็นว่า บริเวณ กรอบทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีเส้นบังคับตัดพิมพ์นะครับ ที่ขนานกับซุ้มเส้นลวดนะครับ ลงมาจรดจนเกือบถึงฐานชั้นที่3หรือว่าฐานชั้นล่างนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่ากรอบบังคับตัดพิมพ์นะครับ ก็จะมาจรด อยู่กับซุ้มเส้นลวดนะครับ บริเวณวงแขนของตัวองค์พระนะครับ ซุ้มเส้นลวดก็จะมีความหนานะครับ เห็นนูนเด่นขึ้นมา อย่างชัดเจนนะครับ เกศพระนะครับ ก็จะแลดูเหมือนกับเอียงมาทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ และเกศพระเนี่ยทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้จะเห็นหูลางๆนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือของตัวองค์พระนะครับ ก็จะเห็นมีหูหนึ่งข้างนะครับ เห็นคอพระนะครับลางๆนะครับ เหมือนกลืนไปกับลำตัวนะครับ แต่ก็ยังเห็นเป็นคอพระอยู่นะครับ ที่บริเวณหัวเข่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นการยกติดของหัวเข่าทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปติดกับวงแขนทางด้านซ้ายมือนะครับ บริเวณใต้ฐานพระนะครับ องค์นี้ไม่เห็นเส้นแซมใต้ฐานขององค์พระนะครับ ส่วนฐานชั้นที่2นะครับ ก็จะเป็นฐานขาสิงก็จะเห็นฐานมีความเรียวแหลมนะครับ ลงไปเหมือนกับขาโต๊ะหรือว่าฐานขาสิงนะครับ ส่วนฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะมีความหนามากกว่าฐานชั้นอื่นๆนะครับ ตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นร่องยุบลึกลงไปบางๆนะครับ ที่บริเวณฐานของ พระนะครับ ที่เป็นฐานชั้นที่3นะครับ เรานำพระนะครับที่เป็นแบบเกศทะลุซุ้มมาเปรียบเทียบกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์แบบที่เป็นพิมพ์แบบนิยมที่พบเห็นกันโดยทั่วไปนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่บริเวณเกศขององค์พระนะครับ เกศขององค์พระเราก็จะเห็นว่าองค์ที่นำมาแสดงให้ดูในตอนนี้นะครับ เกศพระเนี่ย มีความ หนากว่านะครับ เรียวหนามากกว่า แล้วก็ แหลมจรดทะลุซุ้มนะครับ ส่วนพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงพระประธานพิมพ์ใหญ่ที่พบเห็นได้โดยทั่วไปเนี่ยเกศจะเรียวแหลมเล็กนะครับ แล้วไปจดที่ซุ้มนะครับ ไม่มีการทะลุออกไปนะครับ เศียรพระก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้ไม่มีหูนะครับ ส่วนองค์ที่นำมาแสดงในตอนนี้เนี่ยเห็นหูหนึ่งข้างนะครับ ส่วนไหล่พระก็จะเห็นการยกขึ้นของไหล่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยอย่างชัดเจนครับ ทั้งสององค์ครับ ก็เห็นว่าไหล่ซ้ายเนี่ยก็จะแลดูสูงกว่าไหล่ขวา และซอกแขนทางด้านซ้ายมือเนี่ยสูงกว่าซอกแขนทางด้านขวานะครับ ส่วนซุ้มเส้นลวดนะครับ ก็จะเห็นมีความหนานะครับ ส่วนการยกติดของหัวเข่าทางด้านซ้ายเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ ก็จะเห็นการยกติด ฐานชั้นที่2นะครับ หรือว่าฐานขาสิงเนี่ยก็จะเห็นลักษณะขาโต๊ะที่เรียวแหลมอย่างชัดเจนนะครับ การตัดกรอบนะครับ การตัดกรอบก็จะเห็นว่าการตัดกรอบเส้นบังคับตัดพิมพ์ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีความยาวลงมาจรดที่ซุ้มเส้นลวดทางด้านขวามือนะครับ มาจนถึงฐานบริเวณฐานชั้นที่3นะครับ ส่วนกรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมาจรดบริเวณซุ้มเส้นลวดบริเวณวงแขนนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันทั้งสององค์ เรานำมาเปรียบเทียบกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งครับองค์นี้นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันในบางส่วนนะครับส่วนความแตกต่างกันอย่างเช่นบริเวณเกศของพระนะครับเราก็จะเห็นว่าองค์พระที่นำมาแสดงในตอนนี้นะครับเกศพระเนี่ยจะเอียงไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับและเกศทะลุซุ้มส่วนองค์ที่นำมาเปรียบเทียบนะครับก็จะเห็นว่าเกศเอียงไปทางซ้ายมือนะครับ เห็นลักษณะการเอียงของเกศอย่างชัดเจนครับที่คล้ายคลึงกันก็คือเห็นหู เหมือนกันทั้งสององค์ครับเห็นหูทางด้านซ้ายมือของตัวองค์พระนะครับ ส่วนองค์ที่นำมาเปรียบเทียบนะครับก็จะเห็นว่าใต้ฐานของตัวองค์พระเนี่ยมีเส้นแซมใต้ฐานนะครับบางๆนะครับ การยกติดของตัว เข่าขององค์พระนะครับก็จะมีลักษณะที่หนากว่านะครับองค์ที่นำมาเปรียบเทียบองค์นี้ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับ ส่วนฐานขาสิงก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนฐานชั้นที่1นะครับก็จะเห็นว่าองค์ที่นำมาเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเห็นลักษณะเหมือนกับฐานชั้นที่1เนี่ยมีลักษณะหนามากกว่านะครับ ส่วนซุ้มเส้นลวดนะครับก็จะเห็นว่าซุ้มเส้นลวด ขององค์ที่นำมาเปรียบเทียบนะครับก็จะมีขนาดของซุ้มเส้นลวดที่มีความหนามากกว่า การตัดพิมพ์นะครับก็จะเห็นว่ากรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะมีความสั้นกว่านะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นกรอบบังคับตัดพิมพ์นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยลงมาจรดที่บริเวณซุ้มเส้นลวดที่บริเวณไหล่ขององค์พระทั้งสององค์นะครับส่วนทางด้านขวามือเนี่ยกรอบบังคับตัดพิมพ์นะครับก็จะขนานไปกับซุ้มเส้นลวดนะครับและยาวลงมาจรดที่บริเวณฐานชั้นที่3นะครับซึ่งมีลักษณะ การแกะพิมพ์นะครับที่ทำให้มีกรอบบังคับตัดพิมพ์เนี่ยคล้ายคลึงกันทั้งสององค์นะครับ เรานำมาเปรียบเทียบกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้นะครับก็จะเห็นว่า กรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้านซ้ายนะครับจะแลดูยาวกว่านะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกันแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนแสดงว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแบบที่กรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้านซ้ายมือนะครับดูยาวมาจรดที่ด้านล่างของซุ้มเส้นลวดเนี่ยอันนี้องค์นี้ก็จะเห็นว่ามาจรดบริเวณฐานขาสิงห์นะครับก็มีอยู่นะครับ กรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้านขวามือเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะขนานกับซุ้มเส้นลวดมาจรดบริเวณฐานชั้นที่3หรือว่าด้านล่างขององค์พระนะครับ ส่วนฐานขาสิงก็มีความใกล้เคียงกันนะครับส่วนซุ้มเส้นลวดเนี่ยก็เห็นว่ามีความหนาใกล้เคียงกันนะครับการยกติดของหัวเข่าทางด้านซ้ายมือเนี่ย องค์ที่นำมาเปรียบเทียบก็จะเห็นว่ามีความหนามากกว่าองค์ที่นำมาแสดงในตอนนี้นะครับก็จะเห็นลักษณะเป็นเส้น มากกว่านะครับเห็นเส้นนูนเด่นขึ้นมาชัดเจนนะครับส่วนไหล่ขององค์พระเนี่ยก็จะเห็นว่าไหล่ซ้ายนะครับจะแลดูยกสูงกว่าไหล่ขวาเหมือนกันทั้งสององค์รวมทั้งซอกแขนทางด้านซ้ายก็จะแลดูยกสูงมากกว่าซอกแขนทางด้านขวานะครับ องค์ที่นำมาเปรียบเทียบองค์นี้ไม่เห็นหูส่วนองค์ที่เรานำมาแสดงให้ดูในตอนนี้นะครับก็จะเห็นหูข้างซ้ายข้างเดียวนะครับอย่างชัดเจน เรามาดูบริเวณกรอบบังคับตัดพิมพ์นะครับเราก็จะเห็นว่ากรอบบังคับตัดพิมพ์ทางด้านขวามือขององค์พระนะครับก็จะ มีความกว้างมากกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ขนานไปกับซุ้มเส้นลวดนะครับ ลงไปจรดจนเกือบ บริเวณฐานด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเห็นกรอบบังคับตัดพิมพ์หรือว่ากรอบกระจกชัดเจนนะครับทางด้านขวาและด้านซ้ายมือรวมทั้งด้านบนด้วยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเราก็จะเห็นว่า ตัวกรอบบังคับตัดพิมพ์นะครับก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับมาจรดที่บริเวณซุ้มเส้นลวดบริเวณวงแขนนะครับซึ่งองค์นี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากนะครับ บริเวณเศียรพระนะครับเราก็จะเห็นลักษณะกลมรีนะครับคล้ายรูปไข่นะครับเมื่อเราดูจากเส้นสมมุติส่วน บริเวณเกศของพระนะครับเราก็จะเห็นเกศพระเนี่ยเรียวแหลมนะครับไปจรดที่ซุ้มเส้นลวดแล้วก็มีการทะลุซุ้มนะครับอันนี้เราจะเห็นได้อย่างค่อนข้างชัดในองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเห็นว่ามีเกศทะลุซุ้มออกไปนะครับ เรามาดูบริเวณเศียรของพระนะครับก็จะเห็นว่าเศียรพระเนี่ยมีลักษณะกลมรีนะครับเกศพระก็ไปจรดที่ซุ้มเส้นลวดด้านบนนะครับแล้วก็ทะลุออกไปนะครับเห็นลางๆนะครับองค์นี้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนครับว่ามีการทะลุซุ้มออกไปนะครับเป็นแบบเกศทะลุซุ้มเห็นหูข้างซ้ายนะครับองค์นี้ก็จะเห็นหูมีลักษณะค่อนข้างหนานะครับเห็นหูอย่างชัดเจนครับเมื่อเราขยายเราก็เห็นลักษณะของหูของพระนะครับ เห็นลำคอของพระนะครับ องค์นี้ก็จะเห็น ลำคอนะครับค่อนข้างหนานะครับแต่ก็กลืนไปกับตัวพื้นขององค์พระแต่ก็ยังเห็นเป็นลักษณะของคออยู่นะครับ เรามาดูระดับความสูงของไหล่นะครับความสูงของไหล่ทางด้านซ้ายมือนะครับจะแลดูสูงกว่าทางด้านขวานะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะสูงกว่าเล็กน้อยส่วนซอกแขนนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจะสูงกว่าซอกแขนทางด้านขวานะครับเราดูจากเส้นเปรียบเทียบเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าซอกแขนนะครับมีระดับที่แตกต่างกัน เรามาดูความสมมาตรของบริเวณวงแขนและลำตัวนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อเราดูด้วยตาเปล่านะครับจะเห็นว่าวงแขนทางด้านขวามือเนี่ยจะแลดูโค้งมากกว่าวงแขนทางด้านซ้ายนะครับเมื่อเราดูจากเส้นเปรียบเทียบนะครับเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าวงแขนทางด้านซ้ายมือเนี่ยแลดูตรงมากกว่าทางด้านขวามือนะครับก็จะมีความโค้งมากกว่านะครับเราดูจากเส้นเปรียบเทียบอีกเส้นหนึ่งเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าวงแขนนะครับมีความโค้งทางด้านขวามือมากกว่าทางด้านซ้าย เป็นลักษณะแบบนี้ในเกือบทุกองค์นะครับที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งทำให้สันนิษฐานว่าคนแกะพิมพ์นะครับน่าจะเป็นคนแกะพิมพ์คนคนเดียวกันนะครับแต่ว่าแกะหลากหลายแม่พิมพ์นะครับ ท่านสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตนเองนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณหน้าตักพระนะครับเข่าทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเส้นนะครับยกไปติดที่วงแขนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นเส้น ไปติดวงแขนเห็นได้ชัดนะครับส่วนทางด้านขวานะครับจะไม่เห็นเส้นดังกล่าวนะครับก็จะเห็นหัวเข่าเฉยๆนะครับไม่มีเส้นยกไปติดวงแขน ส่วนฐานชั้นตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะหนาไม่มีผ้าทิพย์นะครับทั้งสองชั้นนะครับ ส่วนฐานขาสิงฐานขาโต๊ะนะครับก็จะเห็นว่าขาโต๊ะหรือว่าขาสิงเนี่ยมีความโค้งเรียวแหลมลงไปจรดที่ ฐานชั้นที่3หรือว่าฐานด้านล่างนะครับ เรามาขยายดูนะครับบริเวณหัวเข่าทางด้านซ้ายนะครับที่มีการยกติดที่วงแขนนะครับองค์นี้เราก็จะเห็นว่าองค์นี้จะเห็นลักษณะการยกติดที่วงแขนครับที่เป็นการแกะแม่พิมพ์ที่ทำให้เห็นเส้นลักษณะคล้ายชายจีวรครับยกไปติดที่วงแขนทางด้านซ้ายนะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญของพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับ ฐานชั้นที่3ขององค์พระนะครับก็จะมีความหนามากกว่าฐานชั้นที่1และชั้นที่2นะครับตัวบริเวณฐาน ทางด้านขวามือนะครับ มุมของบริเวณฐานเนี่ยจะมีมุมแหลมกว่าทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดสังเกตอันนึงนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับฐานก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันแบบนี้นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เราจะนำพระนะครับไปขยายดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะครับทั้งทางด้านหน้านะครับซึ่งเราสามารถเห็นรอยยุบตัวของตัวเนื้อหามวลสารได้อย่างชัดเจนรวมทั้งเห็นฝ้าปกคลุมทั่วเต็มองค์นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเห็นลักษณะที่เป็นรอยปาดและเห็นฝ้าที่เป็นคราบสีขาวนะครับซึ่งเป็นคราบของแคลเซียมออกไซด์นะครับหรือคราบหินปูนนะครับ เราจะขยายดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงทั้งทางด้านหน้าด้านหลังและขอบด้านข้างทั้งสองข้างและทางด้านบนและด้านล่างนะครับดูว่าจะมีเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรบ้าง เรานำพระนะครับมาขยายดูภายใต้กล้องขยายกำลังสูงครับเราจะเห็นว่าพื้นผิวขององค์พระเนี่ยก็จะมีการปกคลุมของตัวแคลเซียมออกไซด์นะครับ อยู่เป็นฝ้าเต็มทั่วองค์ครับเราก็จะเห็นจุดวาวๆนะครับคล้ายเมล็ดทองนะครับอันนี้ก็จะเห็นจุดวาวๆนะครับ สังเกตเห็นได้นะครับบริเวณหน้าของพระเราก็เห็นว่าผิวเนื้อเปิดนะครับเห็นมวลสารชัดเจนนะครับเห็นการยุบตัวของเนื้อมวลสารเห็นมวลสารที่ตำไม่ละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมวลสารที่ตำไม่ละเอียดอันนี้เราก็จะเห็นว่า บริเวณ ขอบขององค์พระนะครับบริเวณซุ้มเส้นลวดเนี่ยบริเวณผิวเปิดเนี่ยก็จะเห็นเนื้อหามวลสารภายใต้ผิวนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยก็มีทั้งจุดสีดำจุดสีน้ำตาลแดงนะครับกระจายอยู่โดยทั่วไปเต็มองค์พระนะครับ บริเวณที่ผิวเปิดนะครับก็จะเห็นเนื้อหามวลสารภายใต้ผิวได้อย่างค่อนข้างชัด บริเวณใบหน้านะครับที่ผิวเปิดเราก็จะเห็นมวลสารกระจายอยู่โดยทั่วไป อันนี้ก็จะเห็นเม็ดทองนะครับ อันนี้บริเวณคอขององค์พระนะครับ บริเวณหน้าอกท่านจะเห็นว่ามีเนื้อหามวลสารเนี่ย บริเวณผิวเปิดเนี่ยก็จะเห็นเนื้อหามวลสารภายใต้ผิวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นจุดสีดำนะครับ แล้วก็มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเศษแม่พิมพ์เผาแล้วก็ผงใบลานเผานะครับเห็นจุดสีน้ำตาลแดงที่เป็นจุดเล็กๆปะปลายนะครับ นี่ก็จะเห็นมวลสารที่ตำไม่ละเอียดนะครับ เห็นการยุบตัวของพื้นผิวขององค์พระนะครับ นี้บริเวณหัวเข่านะครับท่านก็จะเห็นว่าบริเวณเนื้อเปิดเนี่ยเราจะเห็น เนื้อหามวลสารนะครับ ที่เป็นก้อนสีเหลืองอ่อนก็มีนะครับหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นมวลสารที่เป็นก้อนสีเทานะครับ นี้ก็จะเห็นคราบหินปูนนะครับที่ ยึดติดกับพื้นผิวนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกหินปูนหรือว่าแคลเซียมออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยาอากาศและงอกขึ้นมาจากพื้นผิวของตัวองค์พระนะครับ นี้บริเวณฐานขาสิงห์นะครับอันนี้ฐานด้านล่าง ท่านจะเห็นว่าบริเวณที่เนื้อเปิดเนี่ย ก็จะเห็นตัวเนื้อหามวลสารนะครับอันนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงที่เป็นสีน้ำตาลแดง เล็กๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเศษวาวๆนะครับคล้าย โลหะนะครับอันนี้เห็นเม็ดทองชัดเจนครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นเม็ดทอง บริเวณซอกของพระท่านจะเห็นความแห้งนะครับ เห็นคราบสีน้ำตาลนะครับที่ผุดขึ้นมาจากผิวขององค์พระนะครับ อันนี้เห็นเม็ดทองอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ท่านเห็นว่าฝ้าสีขาวนะครับที่เป็นคราบแคลเซียมออกไซด์นะครับ มันงอกขึ้นมาที่พื้นผิวคราบพวกนี้จะยึดติดแน่นกับ เนื้อขององค์พระนะครับเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกัน เนื่องจากพระนะครับไม่ได้ผ่านการนำไปแขวนนะครับทำให้เห็นอยู่ในสภาพที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าพื้นผิวของพระนะครับจะมีลักษณะแห้ง นี่เห็นเม็ดทองเม็ดหนึ่งนะครับ นี้เห็นพวกมวลสารที่ตำไม่ละเอียด นี้เราดูบริเวณซุ้มเส้นลวดนะครับ บริเวณที่เนื้อเปิดเราก็จะเห็นลักษณะของเนื้อหามวลสารภายในเนื้อของพระนะครับ ตรงนี้เนื้อหามวลสารค่อนข้างตำละเอียดนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ นี้เราส่องกาดดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ก้อนสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ นี่เป็นก้อนสีดำนะครับสันนิษฐานว่าเป็นเศษแม่พิมพ์เผานะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนพระกำแพง ท่านเห็นว่าบริเวณเนื้อที่เปิดเนี่ยมีมวลสารค่อนข้างเยอะและหนาแน่น พื้นผิวของพระนะครับบริเวณซอกท่านจะเห็นความแห้งนะครับ นี่ก็เป็น เม็ดทองนะครับ บริเวณซอกแขนท่านเห็นชัดเจนครับถึงการงอกขึ้นมาของหินปูนนะครับ ที่บริเวณผิวหน้าพระเนี่ยที่ผิวเปิดท่านก็จะเห็นว่ามีเนื้อหามวลสารค่อนข้างมากนะครับ เรามาขยายดูทางด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็เห็นว่าด้านหลังของพระเนี่ยเนื้อหามวลสารนะครับ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วก็กระจายอยู่โดยทั่วไป เนื้อพระมีความหนึบนุ่มนะครับมีความแห้ง อันนี้ท่านจะเห็นรอยปาดเห็นการยุบตัวของตัวเนื้อหามวลสารนะครับ เห็นคราบหินปูนที่งอกขึ้นมานะครับที่เป็นฝ้าสีขาวๆ ตามซอกนะครับ นี้เราก็จะเห็นว่ามีเนื้อหามวลสารนะครับที่เป็นชนวนมวลสารเนี่ยที่เป็นจุดสีดำจุดสีน้ำตาลแดง กระจายอยู่โดยทั่วไปขององค์พระนะครับ เนื้อพระก็จะเห็นความหนึบนุ่มนะครับท่านสามารถสังเกตเห็นได้ แล้วก็มีความแห้งในตัวของมันเองนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ มีทั้งมวลสารที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับหรือว่าสีเหลืองนะครับ นี่เห็นเม็ดทองเม็ดหนึ่งนะครับ นี้เราสแกนไปเรื่อยๆนะครับ นี้เห็นเม็ดทองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นวาล์วขึ้นมาอย่างชัดเจน นี่เป็นพวกชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ นี่เป็นพวกคราบหินปูนนะครับ ที่เป็นคราบสีขาวๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนของแม่พิมพ์เผานะครับ ก็เห็นชิ้นส่วนพระกำแพงค่อนข้างชัดนะครับ เนื้อพระก็จะมีความหนึบนุ่มนะครับ เห็นได้อย่างค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ ก็จะมีเหมือนกับ คราบที่ผุดขึ้นมาจากผิวนะครับ ที่เป็นคราบสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นี้บริเวณผิวเนื้อที่เปิดเราก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงค่อนข้างชัดนะครับ รวมทั้งชิ้นส่วนของแม่พิมพ์เผานะครับ ที่เป็นจุดสีดำนะครับ เรามาดูขอบทางด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นการยุบตัวนะครับ เห็นการปาดที่ไม่เรียบนะครับ เห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสาร เราก็จะเห็นมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ บริเวณขอบด้านข้างทั้งเป็นจุดที่เป็นสีขาวขุ่นนะครับ จุดสีดำนะครับ ที่เห็นค่อนข้างชัด พวกนี้ก็จะเห็นเป็นจุดสีขาวขุ่นนะครับ ก้อนที่เป็นก้อนสีเทาดำนะครับ นี่ก้อนที่เป็นสีเหลืองก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนสีเทาดำรวมทั้งก้อนสีดำนะครับ ที่สันนิษฐานว่าเป็นเศษแม่พิมพ์เผานะครับ เห็นจุดวาวๆที่เป็นเม็ดทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของพระกำแพงที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นเป็นก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนพระกำแพง ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ที่ขอบข้างครับ ขอบข้างจะไม่เรียบนะครับ มีการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ เรามาดูขอบทางด้านข้างอีกด้านนะครับ ก็เห็นว่ามีการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ เห็นรอยปาดที่ไม่เรียบนะครับ ก็จะเห็นมวลสารต่างๆนะครับ กระจายอยู่โดยทั่วไปนะครับ ทั้งเป็นจุดสีเทา จุดสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่เป็นจุดสีแดงนะครับ เห็นอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวก เม็ดวาวๆคล้ายเม็ดทองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ก็จะเป็นการยุบตัวของพวกเนื้อหามวลสาร เห็นจุดสีน้ำตาลแดงนะครับ เห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ ขอบด้านข้างก็จะไม่มีความเรียบนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้เครื่องจักรตัดนะครับ ถ้าใช้เครื่องจักรตัด ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของพระกำแพงนะครับ เรามาดูขอบทางด้านบนของพระนะครับ อันนี้เป็นขอบทางด้านบน อันนี้ก็จะเป็นซุ้มหวายผ่าทางด้านบนนะครับ ก็เห็นว่าทางด้านบนก็เห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ เห็นมวลสารที่ลักษณะเป็นจุดสีดำนะครับ กระจายอยู่โดยทั่วไปนะครับ เห็นการยุบตัวของเนื้อหามวลสาร ก็มีมวลสารสีดำนะครับ ที่สามารถสังเกตเห็นได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มี ที่เป็นวาวๆคล้ายเม็ดสีทองนะครับน่าสันนิษฐานว่าเป็นเม็ดทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ เรามาดูเนื้อหามวลสารขอบทางด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าขอบทางด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มเส้นลวดนะครับ ก็จะมีการยุบตัวของเนื้อหามวลสารนะครับ ตัวขอบนะครับ การตัดด้วยมือก็จะเห็นว่าไม่เรียบนะครับ ไม่เหมือนใช้เครื่องจักรตัด อันนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนพระกำแพงนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น มวลสารที่เป็นลักษณะก้อนสีดำก้อนสีเทานะครับ เล็กๆนะครับ กระจายอยู่โดยทั่วไปรวมทั้งก้อนที่เป็นสีขาวขุ่นนะครับ ที่เหมือนกับเนื้อหามวลสารที่ตำไม่ละเอียดนะครับ นี่ก็จะเห็นพระเศษพระกำแพงนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ เราก็ได้ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ภายใต้กล้องขยายกำลังสูงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนื้อหามวลสารของพระนะครับ ก็บางส่วนครับก็จะมีการปกคลุมไปด้วยคราบของคราบหินปูนนะครับ หรือว่าแคลเซียมออกไซด์ส่วนเนื้อของพระนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความหนึบนุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อหามวลสารที่เป็นจุดที่เป็นก้อนสีดำนะครับ ทั้งเล็กและใหญ่นะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเศษแม่พิมพ์เผาแล้วก็ผงใบลานเผานะครับ แล้วก็จะเห็น ชิ้นส่วนที่เป็น ก้อนสีน้ำตาลแดงนะครับ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเศษของพระกำแพงนะครับ รวมทั้งบางจุดนะครับ ที่เห็นเป็นคราบสีน้ำตาลนะครับ หรือว่ามีคราบ ที่เป็นก้อนๆนะครับ ที่เป็นลักษณะสีเทาก็มีนะครับ ที่ท่านสามารถสังเกตเห็นได้ภายใต้พื้นผิวของตัวองค์พระนะครับ เราก็ได้ดูลักษณะพิมพ์ทรงจุดสังเกตที่สำคัญนะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ที่เป็นพิมพ์แบบเกศทะลุซุ้มแล้วก็มีหูหนึ่งข้างนะครับ เราได้เปรียบเทียบกับพิมพ์ใหญ่อื่นๆนะครับ ก็เห็นว่ามีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันนะครับ รวมทั้ง เนื้อหามวลสารที่เราส่องดูภายใต้กล้องขยายกำลังสูงนะครับ ที่นำองค์นี้มาให้ท่านดูนะครับ ทั้งลักษณะพิมพ์ทรงจุดสังเกตแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับ ก็เพื่อให้ท่านดูเป็นข้อมูลนะครับสำหรับนำไปเปรียบเทียบในการศึกษาและก็สะสมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อไปนะครับ ก็จบตอนนะครับ การดูลักษณะพิมพ์ทรงจุดสังเกตนะครับ แล้วก็เนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ที่เป็นพิมพ์แบบเกศทะลุซุ้มแล้วก็มีหูหนึ่งข้างนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Asawararit Easy Life Channel